ครับ ไปชมนะครับวิ่งผลัด แปดคูณห้าสิบ เมตร สิบสอง ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศ ส่งให้ไม้ที่สามแล้วนะครับไม้ที่สามรับไปแล้วครับไม้ที่สาม สองสามสี่ ครับยังรับไม้ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ และจะส่งให้ไม้ที่ห้า ครับ จะส่งให้ไม้ที่เจ็ดนะครับไม้ที่เจ็ดรับมาแล้ว และจะส่งให้ไม้สุดท้าย ครับหนึ่งสองสามสี่